ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการคนบ้าหมาบ๊องทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้จะมา รีวิว ปกติเราจะพรีวิวเนาะ แต่ว่าอันนี้มัน มันใช้งานไปสักระยะแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกระสอบแล้วนะ ก็คืออาหารสุนัขยี่ห้อ Lucky Dog นะครับ หลังจากที่เราใช้ โอเล่มาสองกระสอบใช่ไหม ซึ่งนานมากกินกินกันช้ามาก ไม่รู้ว่ามันไม่อร่อยหรือหรือยังไงนะ คือแบบกินได้นานมากอะเออ ระหว่างนั้นเราก็เห็นโปรโมชั่นอันนี้แบบราคาค่อนข้างถูกก็เลย สั่งมานะแล้วก็ดองไว้นานมากอะไรเงี้ย พอพอมาแกะกระสอบปุ๊บก็ยังไม่มีเวลาถ่ายอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือ เอ่อมีมาถ่ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะอินเสิร์ตเอ่อให้ดูข้อความนั่นนี่อะไรเงี้ยรอบๆกระสอบนะ รายละเอียดต่างๆ ส่วนประกอบอัตราส่วนของโปรตีนนั่นนี่อะไรเงี้ย <coughs> ให้ดูนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรามาดู ขนาดเม็ดกันก่อนเนาะ ก็อันนี้สำหรับเอ่อ <coughs> สำหรับสุนัขตั้งแต่อายุหนึ่งปีขึ้นไปนั่นแหละนะครับ ก็จะมีขนาดเม็ดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ เออซึ่งล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์คลิปรีวิวอาหารสุนัข ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะ เขาบอกว่าขอบคุณมากที่ เอาขนาดเม็ดออกมาให้ดูอะไรเงี้ย อืมโอเค แล้วก็ต่อด้วยการ ให้น้องทดลองกินนะครับ น้องโซจูนะ ซึ่งก็กินดีนะครับ อืม อ่า <laughs> อืม อร่อยไหมครับ อ่ะอีกสามเม็ดแล้ว อีกสามเม็ดแล้ว นี่นี่นี่ นี่ไง โอเค นะก็ประมาณ <coughs> ประมาณนี้นะครับ จริงๆ ถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าคลิปนั้นแบบเหมือนเมามากแล้วพูด น่าจะพูดไม่รู้เรื่องอะแล้วมันก็แบบว่าเยินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อาจจะพูดอะไรที่ไม่ไม่ไม่ควรพูดไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็เลยว่าถ่ายใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวพอดีขี้เกียจจะอินเสิร์ตเนาะเดี๋ยวเราเอ่อให้ดู ไอโซจู เดี๋ยวเราให้ดู ข้อมูลรอบๆหลังกระสอบไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ หมานี่มันชอบมาวนเวียนเวลาเราทำงาน หน้ากล้องอะไรนะ นะ ค่อยๆอ่านกันไปนะครับ อ่านไม่ทันก็กดหยุดเด้อหนึ่งสองสามไป โอเค <coughs> อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนของ เอ่อสารอาหารที่อยู่ในอาหารสุนัขกระสอบนี้นะครับ ก็จะมีโปรตีนไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แอบเคยได้ยินมาว่าควรควรไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่ง อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็น่าจะได้อยู่มั้ง เพราะว่ามันก็มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์อะไรอยู่นะครับ ก็แปลว่าผ่านมาตรฐาน ใช่ไหม <laughs> อยู่ไหนละเลขทะเบียนอาหารสัตว์ เออ โอเค ก็ประมาณนี้ จุดเด่นของเขา ไม่มีอะไรมากนะครับ มีอร่อยคุ้มค่า แล้วก็ราคาประหยัด ไม่ได้ชูเรื่องของเอ่อโซเดียมต่ำ หรือว่าผสมสารนี่นั่นโน่นลดกลิ่นของอุจจาระอะไรเงี้ย อย่างเท่าเท่าที่เคย ประสบพบเจอมีประสบการณ์มาอะไรเงี้ยนะครับ อืม ก็ประมาณนั้นแหละนะฮะ เอ่อถามว่าจะซื้ออีกไหมก็แล้วแต่โปรนะครับ <laughs> ถ้าซื้อใหม่ข้อดีก็คือเราก็ได้คอนเทนต์เพิ่ม หมายถึงว่าซื้อยี่ห้อใหม่ที่ไม่เคยทดลองใช้มาก่อนอะไรเงี้ย ข้อเสียก็คือ เราจะต้องมานั่งถ่ายใหม่นี่แหละ <laughs> ก็เป็นงานเพิ่มงานเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ได้แลกกับคอนเทนต์อะไรเงี้ยนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ซับนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ